เอาล่ะเอาล่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคน วันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Sunflower Land ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้การแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกำลังสำหรับเกมฟรีในเบราว์เซอร์ที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้ แต่มีเงื่อนไขในการถอน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการซื้อเหรียญ Sunflower Land นะครับหรือเหรียญ SFL นะ เพราะว่าผมเห็นหลายๆคนนะครับน่าจะไม่รู้วิธีในเรื่องของการซื้อเหรียญเติมเหรียญในเกมนี้ แล้วก็ปอรอสักนิดนึงนะเพื่อนๆใครที่จะมาเล่นเกมนี้นะครับในงบที่ไม่เยอะนะครับผมต้องบอกเลยเพื่อนๆหนีไปให้ด่วนนะครับเพราะว่าเกมนี้มันใช้งบค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ใครที่เป็นสายหลายจอนี่ยิ่งไม่เหมาะเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปขั้นต้นว่ามันใช้งบเยอะนะก็แค่จอเดียวนี่ก็เหนื่อยแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับก็หลักๆนะครับในการที่เราจะมาซื้อเหรียญนะครับผมใช้ตัวของ Ronin Wallet ผมเห็นบางคนก็ใช้ Ronin Wallet แต่ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของโทเค็นไม่ขึ้นบ้างใช้ยังไงบ้างนะครับมันก็ใช้เหมือน MetaMask แหละเพื่อนๆโดยที่เราต้องเลือก chain ก่อนนะครับหรือว่า Network นะเป็น Polygon ตามนี้เลยนะครับตามคลิปนะแล้วก็ส่วนเหรียญตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสในการเพิ่มหรือไม่เพิ่มของมันแต่ตัวของ Polygon เนี่ยเดี๋ยวถ้าเราเลือกตัวของเครือข่ายมันก็จะมีให้เองส่วนของ Sunflower Land ตอนที่เราจะซื้อเหรียญเนี่ยมันก็เพิ่มมาให้เองครับขั้นตอนตรงนี้ง่ายนิดเดียวนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อเหรียญกันนะครับมันก็จะมี2เว็บนะครับจะเป็นตัวของUniswap แล้วก็ QuickSwap นะหลักๆคือผมใช้ทั้ง2อันนะครับ Uniswap มีข้อเสียตรงที่ว่าเราไม่สามารถซื้อได้เยอะเพราะว่าตัวของค่าฟรีหรือว่าสภาพคล่องอ่ะมันมีปัญหาเดี๋ยวมันจะเป็นสีแดงนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกให้เพื่อนๆดูก่อนนะแล้วก็ข้างล่างเป็นเหรียญ Sunflower นะครับซื้อแบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมจะซื้อไป550นะเดี๋ยวลองดูนะครับถ้าขึ้นตัวสีแดงเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับไม่สามารถกดซื้อได้เราต้องซื้อยอดเล็กๆนะครับยอดอาจจะเป็น150นะครับมันจะมีสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีแดงถ้าผมจำไม่ผิดนะอย่างเงี้ยถ้าไม่ขึ้นอย่างเงี้ยซื้อได้ครับเนี่ยเราต้องซื้อทีละยอดแบบนี้ยอดแบบนี้ผมก็ข้อเสียของ Uniswap เนี่ยที่ผมเห็นนะ200ได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มไปลองดูคือบางทีเราก็อยากจะแลกแบบซื้อให้สุดเลยใช่ไหมแต่มันมีปัญหาเนี่ยครับมันเริ่มแล้วมันเริ่มขึ้นเป็นสีเหลืองนะครับต่อไปก็เป็นสีแดงแปลว่าถ้าเราจะซื้อเราซื้อ250 2รอบนั่นเองนะครับอ่ะ250ไม่ได้นะ อาจจะเป็น200นะครับ3รอบ3รอบเพราะว่ามันจะเป็น200 200แล้วก็150อย่างนี้ซื้อได้นะครับต่อไปนะครับเป็นตัวของ Uniswap นะครับเราไปตรงที่ Swap เสร็จนะครับ Polygon เราดูดีๆก่อนนะครับว่าเราจะแลกเป็นเหรียญ Sunflower Land ใช่ปะ SFL นะครับเราพิมพ์ไปมันก็เจอถ้ามันอยู่ในnetwork ตัวของ Polygon นะครับนี่ถ้าของเพื่อนๆยังไม่มีกดบวกไปนะครับ ถ้าใครยังไม่มีในกระเป๋านะเดี๋ยวเราลองเลือกก่อนนะครับ สังเกตว่านะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าเหรียญมันไม่ขึ้นใช่ไหมทั้งที่เราเลือกอะไรก็ถูกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมากดดูนะ Matic เราเป็น0นะครับ อะไรเราเป็น0แป๊บหนึ่งนะ เหมือนกับว่าตัวนี้มันจะ error นะผมสังเกตดู โอเค อ่ะ นี่ไงมาแล้วนะครับ ปึ๊บนี่มันต้องมีขึ้นตรงนี้ก่อน ก็อันนี้เรามี50นะเราลองใส่เข้าไปดูว่าอันนี้สามารถซื้อได้เลยนะ อันนี้สามารถซื้อได้เลยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันมีเศษใช่ปะผมแนะนำว่า ให้เอา เอานี้ตั้งก็ได้ครับ แต่แอบค่อนข้างใช้ยากนะ ที่ผมดูเนี่ยค่อนข้างใช้ยากอยู่พอสมควรครับ550มันมีเศษว่ะผมไม่อยากเอาเศษอะได้ปะ มันพิมพ์อย่างนี้ไม่ได้ครับเพื่อนๆต้องพิมพ์เลขข้างบนว่ะ550 558จริงๆเราซื้อ558เลยก็ได้นะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่เหรียญนะครับรอมันโหลด ผมเพิ่งรู้ว่าตัวของ Quick Swap เนี่ยมันนาน <laughs> นานนะถือว่า ไม่เคยเจอนะครับไม่เคยเจอเหมือนกันนะแต่ถ้าเป็น550ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะใช้ตัวนี้ก็ได้หรือว่าใช้ Uni เดี๋ยวผมจะใช้ของ Uni ละกันเพราะหลักๆผมใช้ Uni เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ Quick Swap เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันรู้สึกว่าแปลกๆ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ Uni เราจะแลกอีกทีละ250ถ้าเป็นสีเหลืองอะมันแลกได้นะเพื่อนๆนะครับแต่ผมแนะนำว่าอย่าให้มันขึ้นสีดีกว่านะครับเราก็แลกไปทีละ200นะอ่ะเรากดไปนะครับแลกไปเลย นะครับมันก็จะขึ้นอย่างนี้เดี๋ยวเราต้องแลกสิ่งที่เราเคยแลกก่อน แต่เราไปแลกสิ่งที่เราไม่เคยแลกมันจะแปลกๆโอเคนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยละ200 Polygon นะครับก็จริงๆจะแลกเทละนิดเทละหน่อยก็ได้นะอันนี้เพิ่งขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะแลกนะครับเดี๋ยวผมจะแลกไป400ก่อนแล้วกันนะครับ200อีกรอบนึง เหลือตรงนี้เดี๋ยวผมเอาไว้ขายดีกว่านะครับตอนนี้คือมันขึ้นสีเหลืองนะครับเราก็ปรับใหม่เป็น150นะครับ แนะนำว่าอย่าให้มันขึ้นจะดีกว่านะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้คือผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันในที่มันขึ้นสีเหลือง นะครับ100ปึ๊บ ก็ตอนนี้เหรียญซันเฟอร์ก็มีราคาพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูราคาเหรียญด้วยนะ เดี๋ยวลองพิมพ์100ต่อนะครับ ซื้อได้ต่อเลย โอเคนะครับก็เหลือติดไว้อีก100 158เผื่อแบบเพื่อนๆอยากมาซื้อตอนนี้ถ้าใครที่อยากซื้อโพลีกอนนะเพื่อนๆนะครับ ทักมาถามผมก่อนก็ได้นะส่วนตัวจริงๆผมก็ขายนะครับบางคนทักมาซื้ออาจจะซื้อไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ผมก็ใช้ด้วยขายด้วยนะครับมันเลยทำให้โพลีกอนของผม ไม่ค่อยเหลือนะครับแต่คลิปนี้ลงไปอ่ะผมว่าน่าจะมีแล้วนะครับเพราะว่าผมได้ทำการแลกเหรียญโพลีกอนเก็บมาเอาไว้ขายแล้วนะครับจะตั้งใจขายแล้วไม่ตั้งใจใช้ทุกทีใช้ด้วยขายด้วยนะครับไม่เคยพออ่ะตามนี้นะครับต่อไปเราก็เข้าไปตรงที่ Sunflower Land นะครับSunflower Land ของเรานะครับมาที่3ขีดนะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆตรงเลือกตรงที่ Blockchain นะครับ Setting นะครับเลือก Ronin Wallet แล้วก็เลือกอันบนนะครับที่มันเป็น Browser นะแล้วก็ Deposit นะครับ มันจะมีเหรียญที่เราที่เขาบอกเลยนะครับตามจำนวนนะก็จริงๆเพื่อนๆไม่ต้องฝากเข้าไปเยอะก็ได้นะครับไม่ต้องฝากเข้าไปเยอะก็ได้ ตามที่เพื่อนๆจะใช้นะครับแต่ผม ต้องการพอดีนะต้องการที่จะพัฒนา land นะครับก็เลยต้องใช้ก่อนมันใช้ ทุนค่อนข้าง เยอะสิ่งที่เราอยากจะไปหานะครับแต่ถ้าใครที่พอใจ land จริงๆ land เนี่ยมันก็หาเงินได้แล้วแต่ผมไม่พอใจรายได้นะครับเลยต้องพัฒนาต่อนั่นเอง โอเคนะครับตรงนี้ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอตรงนี้ประมาณ 1-2 นาที โอเคตรงนี้มา success แล้วนะครับเดี๋ยวรอเหรียญมันเข้าช่วงนี้ก็เดี๋ยวระหว่างเราตรงนี้ไปดูราคาเหรียญก่อนนะเพื่อนๆตอนนี้ราคาเหรียญนะครับอยู่ที่5บาทนะครับ 5.83 นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจับตามองนะครับหลักๆมีเพื่อนๆที่หลายๆคนบอกก็คือเหรียญมัน เกมมันไป sync กับตัวของ Ronin Wallet นะครับมันเลยทำให้คนกลับมาเล่นเยอะแล้วส่วนตัวในการหาเหรียญซันเฟอร์ไม่ได้ง่ายเกินไปนะครับคือมันไม่ได้ง่ายตรงที่ว่าคือคนที่เข้ามาเล่นใหม่อ่ะนะครับมีทุนน้อยอ่ะทุนน้อยก็คือได้เหรียญน้อยเพื่อนๆรู้ป่ะทุนน้อยคือได้เหรียญน้อยอันนี้ผมสามารถพูดได้เลยนะเพื่อนๆอาจจะได้วันละ2เหรียญนะครับหรือว่า5ซันเฟอร์เนี่ยก็จะตกประมาณ10 ถึง 20 บาทนะครับอันนี้คือทุนน้อยนะส่วนตัวเรื่องของทุนน้อยเนี่ย สำหรับใครที่แบบ งงอ่ะนะครับว่ามันเล่นยังไงคือแบบทุนเราไม่เยอะเราอยากจะเล่นแบบได้เงินอยู่อะไรเงี้ยอย่างที่ผมบอกไปว่าเพื่อนๆสามารถมาพูดคุยใน Discord ได้นะครับเป็น member นะครับเป็น member member เนี่ยใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยคนที่เป็น member เขาจะมียศนะครับ มันจะมียศแล้วก็เชื่อมต่อนะครับเชื่อมต่ออะไรให้เรียบร้อยนะก็คือเชื่อมต่อตัวของ Discord เข้ากับ YouTube ให้เรียบร้อยนะครับมันก็จะเราก็จะมาสามารถมาพูดคุยได้แล้วก็เพื่อนๆสามารถบอกได้นะครับว่าผมอยากมาเล่นเกมนี้ โดยที่ผมมีงบประมาณนี้มันจะได้ไปถึง land ไหนอะไรเงี้ยนะครับในกลุ่มก็จะมีคนแนะนำนะส่วนตัวมี คนที่ไปไกลกว่าผมแล้วด้วยนะครับไป land 3และส่วนตัวของผมเนี่ยอยู่ land 2นะโอเคนะครับตอนนี้ก็เหรียญได้ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็ง่ายเลยนะครับสำหรับใครที่ ดูถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆยังงงระบบต่างๆนะครับก็เข้ามาถามใน Discord ได้นะส่วนตัวของผมทักมาแล้วผมไม่ค่อยตอบขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าส่วนมากผมไม่ค่อยตอบส่วนตัวเท่าไหร่แต่ถ้าในกลุ่มตอบได้อยู่นะโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นในเรื่องของการหา coin แล้วกันนะครับเพราะว่าบางคนบอก coin เนี่ยไม่พอเลยนะครับจริงๆมันไม่พอจริงๆเพราะว่าหลักๆอ่ะสมมุติถ้าเรา จะไปฟาร์มหรือว่าจะไปวน coin เนี่ยแทบจะ เป็นไปได้ยากนะครับหรือว่าส่งในเรื่องของตัว quest มันก็มีอยู่เท่าที่เพื่อนๆเห็นใช่ปะ เนี่ยนะครับอาหาร ได้ 1,000 coin นะครับเราก็ไปทำตามที่มันบอก ตัวนี้เลยนะครับเรายกเลิกได้เพราะว่าเราเป็น VIP นะครับอาหาร4ชิ้นใช่ปะนี่ ก็รอคิวนะครับอันนี้ใช้เวลา27วิก็เมื่อกี้ก็ได้ 1,000 อ่ะเนี่ยตรงนี้คือการหา coin แต่ผมจะบอกการหา coin อีกหลายรูปแบบนะครับส่วนในเรื่องของตัว skill นะครับ skill ก็อันนี้ยังไม่นิ่งนะครับจริงๆตอนนี้ meta ที่ผมเล่นอยู่ก็คือ ตัวของเหมืองกับ เหมืองกับอะไรวะเหมืองกับปลูกนะครับตอนนี้ก็ปลูกในเรื่องของ ไอ้นี่อยู่นะครับเมล็ด ปลูกถั่วอยู่นะปลูกถั่วเขียวอยู่ <coughs> น่าจะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจสำหรับเกมนี้นะส่วนรายได้ยังไงนะครับเดี๋ยวสุดท้ายปลายทางเดี๋ยวผมจะมาคำนวณให้ละกันตอนนี้มันไม่นิ่งนะครับมันไม่นิ่งจริงๆถ้าหลักๆตอนนี้ก็จะมาจากทองนะครับมาจากตัวของ gemstone หลักๆคือ2อย่างนี้นะครับก็คือเอาทองมาแปลเป็น gemstone แล้วก็ไปขายในตลาดในเรื่องของการขายก็คลิปก่อนหน้านั้นทำไปแล้วนะครับคลิปล่าสุดเพื่อนๆไปดูกันได้นะครับบวกกับการถอนด้วยเกมนี้ถอนง่ายนะครับแล้วก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่ากฎของเกมนี้นะครับไม่สามารถเล่นผ่านตัวของ IP หรือว่าเน็ตนะครับเน็ตเดียว1เน็ต1เน็ตต่อ1จอนะครับผมว่า1เน็ตต่อ1จอเนี่ยแม่งก็เป็นอะไรที่ perfect แล้วเพื่อนๆ <laughs> นะเผื่อโดนแบนมาโดนแบนเนี่ยคืออาจจะเข้าเกมได้นะครับแต่อาจจะถอนไม่ได้นะเพราะว่าก็มีคนโดนแล้วนะครับก็ระวังกันไว้หน่อยละกันส่วนตัวผมก็น่าจะเหลือแค่ตัวนี้แหละนะครับตัวอื่นๆก็ปล่อยไปนะครับปล่อยไปนะที่นี้ก็คือไม่ได้เข้ามาเล่นในเครื่องนี้นะไปเล่นในอินเทอร์เน็ตมือถือนะครับอีกเครื่องนึงแต่คงจะไม่ได้แบบเติมเยอะนะเพราะว่าดู โดยรวมแล้วผมว่ามันก็เติมเยอะพอสมควรนะครับ ประมาณนี้นะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมก็หวังว่าเล่นเกมนะครับเพื่อความสนุกรายได้เสริมนิดๆหน่อยๆ <laughs> โอเคเท่าไหร่ก็ตอนนี้ ว้าวนะครับจะได้300บาทแล้ว <laughs> โอเคนะก็หวังว่าราคาเหรียญจะขึ้นไป1ดอลgo to 6บาทนะครับน่าจะขึ้นเรื่อยๆแหละคลิปนี้ลงไปน่าจะมีคนซื้อเหรียญเยอะนะครับซื้อเหรียญเป็นแล้วส่วนตัวใครที่สนใจตัวของ Polygon นะครับก็ทักมาสอบถามก่อนก็ได้นะ มาก่อนได้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อ Polygon มาอีกเติมไว้เยอะๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ คนน่าจะมากันเยอะนะครับก็หลายๆคนอะวันหนึงก็มีคนติดต่อมา 5-10 คนเลยในการซื้อนะแต่เหรียญมันไม่พอในการขายนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปหาเหรียญ Polygon ซื้อเยอะๆเพราะว่าเพื่อนๆไม่สะดวกไปซื้อใน Binance หรือไปใน Exchange ใช่ปะ นะครับก็ทักมากันได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมบ๊ายบายจ้า เฮ้ย50 บาทเถอะ